โอ้พี่น้องสวนป่าตะเคียนมีคนมาหาเห็ดแล้วนะแสดงว่าเห็ดเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยว่าเขาได้กันหรือเปล่านะนี่ฮะ บรรยากาศสวนป่าตะเคียนวันนี้หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะ แล้วก็บางวันก็แดด ร้อนอบอ้าวนะก็ทำให้มัน อุณหภูมิที่พอเหมาะทำให้เห็ดเกิดนะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าเขาได้กันหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันไปถามเขาหน่อยว่าเขาได้กันหรือเปล่า เป็นไงเห็ดออกแล้วเหรอครับเนี่ย ดี ได้ไหม
พอได้ครับพี่
พอได้ไหนดูเห็ดอะไร ดูหน่อยสิ
เห็ดแดงแดง
เห็ดแดงแดงเห็ดแดงแดงก็เห็ดน้ำหมาก
ต้องเขี่ยค่ะ
เฮ้ย
ต้องเขี่ยครับพี่
ไม่งั้นมันไม่ได้
เดี๋ยวนี้ ชมรมนี่โอ้โหโรงพยาบาลเนี่ย มาหาเห็ดโอ้ได้เยอะนะได้เยอะโอเคฮะ เริ่มออกกันแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวป่าแตกแน่นอนมาดู
เริ่มมีนักล่า
เขาหาเห็ดกันนะฮะ ช่วงนี้ ถือว่าเป็นชุดแรกที่เข้ามาหา <laughs> ก็ถือว่าได้อยู่พอสมควรนะเดี๋ยว หลังจากที่น้าเล็กลงคลิปไปก็คิดว่าป่าก็อาจจะเริ่มแตกแล้ว <laughs> นะเดี๋ยว น้าเล็กลองเขี่ยดูว่ามันจะเจอกับเขาหรือเปล่านะ เดี๋ยว
อ้าว
ไปดูกัน
น้าเล็กมาเจอแล้วฮะดอกแรก ดอกแรกแห่งปีนี่ของน้าเล็กสำหรับป่าตะเคียน เนี่ยดอกแรก เดี๋ยวเดินดูอีกก่อน เนี่ยเจ้านกน้อยนี่ก็มาหาเห็ดกับน้าเล็กเหมือนกันเนี่ย เจ้านกอีแพรดหรือว่านกหางพัดนะฮะ อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้แหละ นะ โดดไปโดดมา นี่แหละธรรมชาติที่นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆวันนี้เดินเข้ามาไม่มียุงด้วยแหมสุดยอดเลยฮะ โน่นฮะอยู่ไกลๆตรงโน้นนะ แม่ลูก พี่น้องนะ กำลังหากัน เนี่ย เขาเริ่มพากัน มาเก็บเห็ดกันแล้วนี่เป็นกิจกรรมดีๆนะสำหรับครอบครัวนะเราไม่ได้ไปไหนก็พากันมาเข้าป่าตรงนี้หาเก็บเห็ดกัน มันได้ ความอบอุ่นความรักกัน อีกแบบหนึ่งนะหรือว่าเป็นการฝึก ในการที่จะใช้ชีวิตหรือว่าการ ฝึกในการหาเห็ด นะการดำรงชีวิตของ เด็กรุ่นใหม่นะ เนี่ยถ้าเราไม่พาเขาเข้าป่าแบบนี้เขาก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเห็ดอะไรที่กินได้เห็ดอันไหนที่กินไม่ได้นะ เนี่ย ก็ถือว่า เก่งเหมือนกัน นะ ดูถ่ายจากน้องๆเขา มาหาเห็ดดูว่าได้เห็ดอะไรกันบ้าง โอ้โหเนี่ยเห็ดผึ้งดอกใหญ่แล้วก็เห็ด น้ำหมากโอ้โหสุดยอดเลยนะเก่งมากๆเลย หนูหาเองด้วยใช่ไหมเนี่ย
หนูหากับแม่แล้วก็พี่
เก่งมากๆเลย นี่ฮะ นี่เป็นเห็ดพิษ เขาเขี่ยทิ้งเนี่ยแสดงว่าเขารู้เนี่ย การสอนให้เด็กให้คนที่มาหาเห็ดรู้ว่านี่คือเห็ดพิษนะมันเป็นยังไงนะ เนี่ยลำต้น ของเขาก็จะเป็นแบบนี้แล้วจะมี ข้อนะตรงเนี้ยตรงมีปลอกตรงข้อเนี่ยเหมือนแหวนนะเนี่ย แล้วก็ ตรง เปลือกหรือว่าไอ้หลังของเขาเนี่ยหลังเห็ดมันก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ มองดูเผินๆก็นึกว่าเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคน นะแต่พอไปดู ข้อเขามีข้อตรงนี้แล้วก็ เนี่ย จะไม่มีรากเหมือนเห็ดปลวกหรือว่าเห็ดโคน นี่แหละขบวนการเรียนรู้ที่ พ่อแม่พาลูกมาหาเห็ดนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาสำรวจป่านะดูว่าเห็ดออกหรือยังก็ปรากฏว่าเห็ดออกแล้วนะที่สวนป่าตะเคียน เพราะฉะนั้น ก็แจ้งข่าวให้ทราบกันทั่วกันนะ จะได้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน นะก็ ให้รู้ว่า เห็ดออกแล้วกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ